กุ้งห่มสะไบของสิรินมีรสชาติที่แตกต่าง
อืม
ยังไม่ทันกลืนเลยอื้อละ มันเป็นยังไง
อร่อยมาก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาแล้วจ้าสูตรหมักกุ้งห่มสะไบนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาทำไส้กันก่อนนะคะไส้ก็จะเป็นไส้หมูสับ เราจะมาปั่นเครื่องนะคะในนี้มีหอมหัวใหญ่กระเทียมแล้วก็มีต้นผักชีนะคะสิรินไม่มีรากผักชีจ้ะ วันนี้ได้ต้นผักชีมาก็ เปลี่ยนกลิ่นบ้างนะคะใส่ต้นผักชี เรียบร้อยแล้วจ้ะ ปรุงรสนะจ๊ะเมื่อกี้สิรินใส่น้ำมันหอย กับซอสปรุงรสไปแล้วนะคะ ก็น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ พริกไทยจ้ะ ไข่ไก่1ฟองผงยี่หร่านิดหน่อยนะคะเพราะอยากจะให้เขามีกลิ่นที่แตกต่างมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ สูตรนี้มันจะหมักคล้ายๆกับเกี๊ยวทอดแต่เราจะเติมกลิ่นนะคะเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกไทยนิดนึงยี่หร่ากับ ใบผักชีจ้ะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนิดนึงด้วยนะคะจะได้หนึบหนับ ใบผักชีนะคะให้กลิ่นเขาฉุนขึ้นมากกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ หมักเสร็จแล้วเอาไปชิมก่อนนะจ๊ะปั้นใส่ไมโครเวฟชิมดูที่ถูกใจ สิรินอยากจะให้กุ้งห่มสะไบของสิรินมีรสชาติที่แตกต่างกับตัวเกี๊ยว ตัวขนมจีบให้แตกต่างกันไปเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมกลิ่น ให้มันต่างกันนะจ๊ะ อันนี้จะมีความเผ็ดนิดๆเผ็ดแบบลูกซิลินกินได้ แล้วก็จะมีความหอมของผักชีกระเทียม และยี่หร่านะคะ แล้วเวลาเรากัดกินคู่กับกุ้งค่ะมันก็จะเข้ากันนะคะ กับตัวเนื้อกุ้งเด้งๆกรอบๆ เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบร่างกุ้งห่มสะไบของเรานะคะ แผ่นแป้งปอเปี๊ยะค่ะ ไซส์ 40 หรือไซส์ 30 ก็ได้นะจ๊ะ สิรินมีไซส์ 30
ตัวเนื้อกุ้งซิลินหมักด้วยเกลือพริกไทยค่ะ
กุ้งแช่แข็งอันนี้เขาจะผ่าหลังเอาไส้ออกเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งมันงอหน่อยนะ เราก็หักกุ้งนิดนึง ให้เขาเหยียดตัวตรงนะคะ แล้วเราก็ใส่หมู 1 ช้อนโต๊ะจ้ะ ดึงหางมันหน่อย มันต้องเหลือหางไว้หน่อยนะคะ มันถึงจะสวย โอเค แล้วก็ม้วนไปเลยจ้ะ ม้วนมาสักครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เราจะเอาความยาวขนาดไหนเนี่ย เราก็บีบหมูเอา อยากให้เขายาวมากก็บีบหมูมาให้เขายาวหน่อยนะคะ ซิลินก็ประมาณนี้กำลังสวย นี่นะจ๊ะ พับให้ตรงทั้งสองข้างค่ะ เสร็จแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปกระทั่งจนเกือบจะจบนะคะ ตรงนี้มันบานนะ มันไม่สวย คุณผู้ชมพับนะคะ เก็บขอบ นี่ พับแบบนี้ พับเก็บขอบไปเลย แล้วก็หมุน ม้วนไป ทาแป้งค่ะ แป้งใช้เป็นแป้งสาลีผสมน้ำ เก็บขอบม้วนไปค่ะ นี่จ้ะ ก็จะได้แล้วกุ้งห่มสะไบนะคะ ทรงสวยๆ อ้วนๆ ตุมๆ แล้วก็ขอบตรงนี้นะคะ เก็บสวยงามจ้ะ พร้อมทอด อาโนเอชิมซิเป็นยังไงโหยใหญ่มากเลยกุ้ง
อืม
ยังไม่ทันกลืนเลยอื้อละ โอเค กัดอีกคำ กัดตรงกลางอ่ะลูกจะได้เห็นกุ้ง ไหนขอดูกุ้งหน่อย โอ้ย สวย กุ้งก็ใหญ่หมูก็เยอะ มันเป็นยังไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก แล้วยังไงอีก ไม่กินผักเลยเหรอ แล้วยังไงอีกอร่อยมากแล้วยังไงอีก
อืม มากู
<laughs> ขายได้ไหมอ่ะ
อืม
จะมีคนซื้อไหม เมื่อกี้แม่เอาไปถ่ายรูปขอดูขอโฟกัสใกล้ๆหน่อย เมื่อกี้แม่เอาไปถ่ายรูปแล้วไม่ค่อยกรอบแล้วลูก แม่อุ่นให้อีกไหมก็กรอบอยู่นิดนึง แม่บีบให้ดูด้วยว่ากรอบ <laughs> ป๊าป๊า ซิส
อืม
ขนาดนั้น <laughs> เป็นไงป๊า
C'est très bon, excellent.
เอ็กซ์ลอง อร่อยทั้งพ่อทั้งลูก ป๊าป๊าไม่กินแตงกวาลูกอย่าแกล้ง เอาลาคุณผู้ชมก่อน
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่อ่ะต้องรอเขาหมดปากก่อน แม่รอได้รอได้คุณผู้ชมรอได้ลูก กินให้หมดปากก่อนลูก สีผักก็สวยเนาะ สีผักก็สวยแม่จัดจานถ่ายรูปเมื่อกี้
และพบกันใหม่คลิปหน้า Au revoir, à bientôt.
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ทำเหมือนพี่แบงกิดิพี่แบงกิทำยังไง
Incroyable.
อันกว่า
Incredible.